อีกอันนึงอันนี้ก็จริงๆเป็นอันเดิมแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เรา เป็น framework ในการทำงานนะเพราะเราพูดถึงตัว Impact เยอะๆ Impact คือผลกระทบทางบวกนะคะเรามองอะไร เรามองในเรื่องของ ตัวกรอบที่เราใช้คือตัว UPRISE นะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ ตัว U นะคือ useful เป็นประโยชน์ สิ่งที่เราทำทุกวันนี้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นไหมนะคะตัว P ก็คือ problem solving เราสิ่งที่เราให้คนอื่นตอนนี้เขาสามารถจะไปแก้ปัญหาได้หรือเปล่า นะคะตัว R ก็คือ real world มันเป็นตามโลกจริงหรือเปล่า หรือว่าเราสอนแค่ ในห้องเรียนหรือว่าสอนที่มันเป็นแบบสถานการณ์จำลองที่คนเอาไปใช้ในโลกจริงไม่ได้ นะคะตัว I ก็คือจากคือคำว่า impact นะมีผลกระทบที่ยั่งยืนนะคะแล้วก็ S ก็คือ self directed การเรียนรู้ที่ดีมันต้อง self directed มันไม่มีใครมาสั่งให้เราเรียนได้ไปตลอดชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมาจากที่ตัวเราเองนะคะแล้วก็ตัว E สุดท้ายก็คือ experiential ก็คือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของเรานะคะตัวนี้มันก็เป็น framework เนาะ พนักงานเก่าต้องรู้แล้ว by heart เลยนะคือต้องรู้เลยว่าแบบอันนี้คือหัวใจในการทำงานของเราสอดแทรกไปใน Impact ต่างๆที่เราทำนะคะพนักงานใหม่ก็อันนี้ขอให้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ